สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่ยิ้มเขาเปิดให้ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้วนี่อยู่ผมกับนายเนม GNgamer Studio นะฮะแล้วนี้ก็อยู่
แล้วก็อยู่กับบูซ่าสตูดิโอ
มันจะยึดกูแล้ว เชื่อดิ
<laughs> มึงเชื่อกูสิมันต้องการจะดัง <laughs> นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะกับเซิร์ฟเวอร์เอ
ดังไหมเมื่อกี้ดังไหม นี่นี่นี่
ไอ ของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็มาอยู่กับ GNgamer Survival Game Season สอง ใน อี พี ที่ สี่สิบห้า กันแล้วนะฮะโอเคเรามาต่อเลยดีกว่านะจากความ
นี่ มันเป็นไงมันเป็นไงเมื่อกี้ดังไหมแต่ถ้าเบาๆก็ เราก็บอกบูซ่าว่า
มึงดังแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงดังแล้วโอเคมึงดังแล้วโอเคนะ
เออ
ปะปะปะมูจะไปไปขุดแร่ปะปะปะ
โอเคครับเราทำอะไรดีครับ
นะฮะเราก็
อี พี นี้
ขุดแร่
ขุดแร่ใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยว
ขุดทองขุดทอง
ครับตาตามมา
เรางั้นเดี๋ยวผมต้องเก็บของนิดนึงนะฮะแล้วก็เตรียมของในการลงเหมืองในครั้งนี้นะฮะ
กูไม่มี
โอเค
ลง
เนมเอาหินด้วยขอที่ขุดด้วยกูไม่มีที่ขุด
อย่าขอกูสิกูยังไม่มีปัญญาหาเองเลย
เอาเอาเอาหินมาดิหินหิน
อ่ะผมเอาไม้ไปสักห้าอ่ะแล้วก็เอาหินไปสักชุดหนึ่ง เอ่อสามหกสิบสองก้อนกล่องคราฟ ไม่มีท็อตว่ะ
หกสิบสี่บิต ทอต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 ทอ
ไม่มีว่ะ
วัดมี
ตทอตทอตทอต
วัดมี
สักอย่าง
ท็อตผมมีแค่ชิ้นเดียวครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ผมมี ผมมีผมมีผมมี
เราไปหาหากันไอ
ผมมี
โอ้ยดีประตู
เอาเอาเอาอะไรนักหนาเนี่ยแหมประตูเลยทำให้กว้างกว่านี้
ดีดีเอา เออนี่ไง
โอเคครับเราไปลงเหมืองกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว
อี พี นี้หาแร่กันหน่อยฮะ
นี่นี่นี่
ค่อนข้างยากจนอุ้ยไอ้เหี้ยอย่าหาแร่มันลืมดูเลือดเลยอาหารการกินเลย
แป๊บ
นะครับ
ผมมีอาหาร
สำหรับคน
อาเนมรับนี่ไป
จนๆอย่างผมนะมันต้องใช้วิธี hardcore นิดนึงนะในการ
นี่ กูมีเนื้อสัตว์
จัด
ผมมีเนื้อสัตว์
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะกลับไปนะฮะ
เดี๋ยวผมเจอ
home เท่าไหร่วะ home ห้าป่าวะ
ผม
เออถูก <laughs> สร้าง home ไปเยอะนะครับไอ้เหี้ยโอเคป่ะลุยเลยดีกว่าครับ
ถูกด้วย อืม กับ
อ่า
มาทุกสิ่งทุกอย่างอาหารอะไรไม่ต้องเกี่ยงครับตายปุ๊บเดี๋ยว back หรือไม่ก็ ที พี เอ <laughs> มา
เดี๋ยว
อ่ะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวจะสั่งแอดมินให้เอาแบ็กออก
ตอนนี้เราอยู่ อะไรครับ ไปที่
อ่ะ
Y
สิบสอง
Y เฮ้ยอันนี้ Y สิบเอ็ดโอ้โหเหี้ยลงมาข้างล่างนี่คือแบบเป็นเหมือง
เราเราให้ไอซ์นำไป
ไอเอาหมดแล้ว
อย่าง epic อะจากความ
ไอเอาหมดแล้วแถวนี้
จากความเดิมตอนที่แล้วอ่ะโอ้โหบ้า ไม่คิดจะเหลือให้กูถ่ายเลยใช่ไหมฮะ
โหดร้ายว่ะสัตว์
ไม่คิดจะเหลือเอ้ยอะไรวะ GNgamer โดนหนามตำตายเวรกรรม ห้าห้าห้าบวก <laughs> โอเคครับไหนไอ
เออแล้วถ้า
บวก
ไอได้ข่าวว่าไอมีอะไรวะเลวินใช่ไหมเดี๋ยวจะพากันไปลุยเลวิน
แล้วจะ เลวินเนอร์
เลวินเลวินเควินลาวินอ่ะห้อย
มาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ใครทำน้ำแตกโอ้
ชาลีครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
เออใครทำน้ำแตก ใครทำน้ำ
เฮ้ย
สิบแปด
แตก
นายหยุดน้ำสิ
บวกแล้วสัตว์ นี่ฮะเจอแล้วไหนขอดูดิโอ้โหนี่เป็นเหมืองขนาดแท้นะครับเราจะมา
ใครทำน้ำแตก
เออทำไมนายรู้ล่ะ
พา โอ้ เจอฐานแล้วเยี่ย โอ้โหทรัพยากร
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แรกที่เราจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันวัยสิบสองเจอเพชรน่าจะภูมิใจ
ได้นะฮะ ไม่ก็แบบ
นี่ <laughs> เจอ
ไม่มีไม่มีไอ้นี่เปล่าวะแบบ
อ๋อยาจกยาจก
ฉันเจอเจอสบู่สบู่แดง
<laughs> เก็บสบู่ด้วย
ไม่สบู่สบู่
เอาสบู่
เฮ้ยวันนี้เซิร์ฟลื่นว่ะแหมน่าชื่นชมนะสำหรับ
ไอ้เขาอัพ
ก็ดูคน
เขาอัปเกรดเซิร์ฟแล้ว
ดูคนสิครับ
เขาอัปเกรดนะสำหรับพวกเทพทูทั้งหลายที่เติมไปนะผมขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้เป็นส่วนหนึ่งในการอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ
เขาอัพเขาอัปเกรดจาก สี่กิกมาเป็น สี่จุดหนึ่ง กิกกับเพื่อน
โอ้ยไอ้ไอ้ไม่ต้องขุดแล้วมั้งไอ้ไอ้ไอ้เดินเฉยๆก็
เฮ้ยโดโด
อัพเพื่อน
พอแล้วเฮียมันรวยแล้ว
เออไอ้รวยอ่ะ
ไอ้รวยแล้วดูสภาพดิกูถ่ายกลับมาถ่ายทีหนึ่งแม่งเป็นเหมืองแล้ว <laughs> อลังการ
เอาน้ำกวนตีนนั่นเกมเนี่ย
redstone เฮ้ยแต่ผมไม่มีเหล็กว่ะ เอ้าชิ
อ่ะ
โอเค
บหายลืมเอาที่ขุดเหล็กมา
ผมมีที่ขุดเมทัล
เจริญแล้ว
อ้าวทำไมที่ที่คุณมันลอย
เฮ้ยเอามาจากไหนเอ้าฮะฮะเอามาเ
เอาไป
เอา
ขาส่งให้ฉัน ขอดูหน่อยอะไรเนี่ย เอ้ย Apple วี ไอ นี่ของใครวะ
ของกูเอาคืนมาไม่ให้ขุด
อ้าวไอ้สัส
ไม่ได้โกงไป
แล้วมึงโยนมาให้กูเหมือนแบบจะเป็นเพื่อนที่ดีครับ
ของกู
เอาไปไปไปไม่ง้อเลยเฮีย
ไม่ได้เราต้องไปตามเราต้องไปตามขั้นดิเออ
โอ้ไม่ง้อเลยเฮียไม่ง้อเนี่ยยิมก็เป็นคนอย่างงี้นะในเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องแบ่งอะไรให้มันนะ
ขนาด
เฮ้ยเจอฐานแล้วพี่เอาฐานมา
ซื้อเพิ่มไม่ต้องแบ่ง
อ่าเอาไปเอา เอ็ม เค สองไป
ฮะ เอ็ม เค สอง ปืนเหรอวะ
เอ็ม
ลงน้ำไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
เฮ้ยไหน ไหนวะ
ของบอสของบอสน่ะอ้าวหายไปไหนวะ
ไหน
เข้ากูเข้ากูครับ
อย่าบอกว่ามันไหลลงลาวาตรงตีนเลยไอ้
เฮ้ยไม่เข้าผมเข้าผมผมกำลังจัดการกับน้ำ
มาเอามาดิ
anointing water อยู่
ว่ามึงไปอุดข้างบนดีกว่าไหม
เออนะฉลาดนะ
ไอ้ยิมมี่บายบายยิมมี่ลาก่อนนะเพื่อนเราจะคิดถึงนายเอาเฮีย
ลาก่อนเฮียอะไรไม่เห็นเลยเลยตอนเนี้ย
กะเออกะจะขังมัน
เฮ้ย เฮ้ยผมผมผมเออ เออเออผมผมเป็นผมเป็นสีดำแม่งเป็นเส้นด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยน้ำแม่ง
ผมคิดว่าเธอไม่เต็มนะเดี๋ยวกูอุดน้ำแป๊บสัตว์
ก็ คิดถึงพี่ไอซ์มาพูดคำนี้พี่ไอซ์ห่างหายจากรายการเราไปแล้วนะ
ก็นี่ไงเขาส่งลูกน้องมาแล้ว
เลย
อ่ะเนม
ฮะ
เนม
กางเกงครับ
ระวังระวังเคลียร์แหลก
กางเกงอะไรเนี่ยกางเกงธนู
เออแล้ว
เอ็ม เค สอง อ๋อกางเกงเหรอกูนึกว่าไอ้นี่ขุดไอ้เหี้ยจะดีใจดิดู <laughs> เครื่องแต่งกายกูออกจะเข้ากับชุดเลยครับ
เดี๋ยวไปปิดน้ำข้างบนแป๊บลำตาล
เฮ้ยน้ำมันเป็นน้ำใหญ่ไม่ต้องปิดครับ
น้ำ
User joined your channel.
มันจะไหลไข่วะไอ้แบ็กกี้
ก็ไอ เซมเนี่ย
ตอนเขาจะตอนเขาจะถ่ายกันแม่งเสือกไม่มานะพอถ่ายปุ๊บแม่งเสือกมาเลย
เต็ม มึงเลท
พวกคุณนี่แม่งแบบ
มึงเลทเห็นไหมฮะ
อ้าว
รวย
เขาเนี่ย
หายไปแล้วก็แล้ว
เห็นไหมฮะเขาจะมาด้วยเสียงถอนหายใจ
เป็นแบบ เป็นแบบเป็นเป็นวัวลืมตีนนะครับแบบประมาณว่าแบบ
อ๋ออยู่
แม่งได้แร่ดีๆอ้าวไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาแย่งกูก็ได้นะกูจนไอ้เหี้ยกู
เห็นไหมฮะ
เนาะ
จะขุดปูขายแล้วเนี่ยกูจะแดกเกลือกับข้าว
<laughs> เดี๋ยวขุดปูนี่คืออะไร
ใครเอาทอสมาปักวะ ไอ้ใช่ไหมเอาทอสมาปักใช่ไหมเนี่ยแอบมา
อ่ะ
เห็นไหมไอ้รวยแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องอะไรหรอก
แอบมาบุก แอบมาบุกเบิกเหมืองนี่ แอบขุดแร่เพชรออกไปก่อนอย่างเงี้ยเออโกงโกง
เฮ้ย แอบขุดทองเหรอครับ
เอ้ยก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วหกเพชร
นั่นไง
เห็นไหมไอ้มันเจอของแล้วเรียบร้อยแล้ว เสียงใครยิงอะไรเฮ้ย โอสกรีต เฮ้ยกูเจออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่เป็นไอ้เนี่ย
นะสปาว
เออน่ะข้างบนน่ะไอ้ที่เป็นไม้ไม้อ่ะน่ะเหมืองไม้อะไรนั่นน่ะ
ไอ้ที่เป็นไม้เออนี่นี่
เออน่ะ
อ๋ออาอาบาดอนใช่ไหมอาบาดอนไม้
ครับโอ้โห เราเจอเหมืองเอออะไรอะไรดากอนดากอนมึงนั่นแหละนะฮะ
เออ
อัลบาดอนอัลบาดอนไม
โอเคครับ
อ่าอ่าดูปากกับผมนะครับอัลบาดอนไม
คุย ในปากวะ
ฟังอีกครั้งนะครับอัลบาดอน
เฮ้ยโอ้ยเหล็
ไหน
ไ
ก
ปากวะ
ม
เหล็ก
ไม่เห็นปากเลยว่ะจริงๆไปทำ skin มาใหม่เดี๋ยวกูไหว้
ไหนวะ
อัลบาดอนไม
สัตว์
เก็บกดนะครับ
นะฮะก็ปกติ
ผมเข้าใจว่าโลกนี้มันช่างอยู่ยากนะ เฮ้ยเอานี่ไปด้วยเผื่อได้ใช้อะครับ
ปกติผม
เอ้ยเราต้องตามตามติดชีวิตตากล้อง
ผม ที่จริงผมก็ อ๋อเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงเก็บของกูหมดเนี่ย
เอาติดติดแมงมุม
เดี๋ยวก็
เอาไปไปไป
โอ้ย ใครก็ได้เอายายออกไปดิ
อุตส่าห์เป็นแผนกเก็บของไง เก็บอย่างเดียวครับไม่ขุด
เก็บอย่างเดียวไม่คืนใช่ไหมฮะ <laughs> คุณเป็นคนดีครับ
เอา
สวัสดี
เยอะ เอาไปเลยครับถ่าน
นี่สวัสดีเอาชุดเกราะมาให้ฉันหน่อยดิ
เอา
เฮ้ยลาวาไม่มีไฟ
เอาชุดเกราะมาให้คุณหน่อย
เอาเพชรไปแลกชุดวันพ่อดิครับเขาอุตส่าห์ทำชุดวันพ่อให้อะ
ใครทำ ใครทำ cobblestone lab วะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้โดนยิงโอ้
โอ้โอ้เอายิงกันเองแล้วมึงเอามึงเอาเข้าไป
โอ้
โอ้โอ้โอ้เกิดสงครามกันตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยของเทพใครว่าเมื่อกี้ฟันไฟลุกนั่นไอ้
โอ้
บ้านรวย
เอ๋รวยแล้ว
ดูดิกูยังเป็นแบบยุคเฟนฟินสโตนนะครับ
รวยแล้ว
<laughs> ยุคหิน
โอ้ยนี่พี่ตรงนี้ตรง
เอา
เรากำลังจะเข้าสู่ยุคเหล็ก
นี้
เดี๋ยวค้าบนของจะของจะหมด โอเคไหนครับไปทางไหน
นี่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 
ยิมมึงขวางโลกมากเฮ้ย
ดูดิ
ยิมมี่สโตร์
ถ่านก็เอาครับอะไรแถวนี้แม่งเอาแม่งหมดอะ
หาเพชรห้าก้อนอ่ะไปเอาชุดเหลืองมาใส่อ่ะ
ถ่าน สำคัญมากนะครับถ่านเนี่ยวันนี้บานาน่าไม่มาเนาะหายไปไหนไม่รู้
อ๋อชื่อวันพ่อ
เนี่ยใส่อยู่เนี่ยชุดบนพ่อ
โกสก็ไม่มาเหรอ
โค้ชใช่โค้ชก็ไม่มา
โค้ดมันให้ไออันหนึ่ง
พูดเขาไปหวัด
โค้ช
นายนายเพิ่งตื่นเหรอ
โค้ชช่างแอร์
เขาไปหวันน่ะ
นายเพิ่งตื่นเลยอ๋อสงสัยเขาใช้เสียงเยอะเมื่อกี้ที่ผม cast Battle Block นะ
อ๋อนะ
ใครใคร
กูกูว่ากูมากกว่านะเออไปดูในเฟซเอาว่าเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
เนี่ยครับถ่านเต็มเลยครับขุดเลยครับถ่าน ตรงนี้มีแต่ถ่าน
ไหนครับโอ้โหใช่เลยใช่เลยครับ <laughs> แต่เจอฐานเยอะไปก็ไม่ดีนะ
ไม่มีที่ขุดนะครับ
อุ๊ยเอไอลื่นปื๊ด
แร่แร่อื่นมันจะประมาณว่าแบบแร่อื่นมันจะไม่ตกถึงท้องนะครับโอ้โอ้โหอยู่ตรงนู้นเป็นดงเลยเหี้ย
เอ ไอ
ฐาน จะดีใจดีไหมครับเนี่ยเอ้ย gravel
หาร พูดให้ชัดๆหารหรือฐาน
gravel ผมก็อยากได้ครับเอาเผื่อเอาไปทำถนนหมู่บ้านอะไรเงี้ยเอ้ยแต่แต่ biome เราเป็นทะเลทรายเนี่ยว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเข้าอยู่นะ
ถ้าเข้าอยู่ก็เก็บไปเผื่อหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวไอ้จะย้าย
เหล็กเหล็กเหล็กอยู่นี่
จะย้ายบ้านไปสร้างใกล้ๆฐานไอ้นั่นอ่ะฐานยูนิพี่ตัง
ฐานยูริ
ฐาน ฐานยูริโอ้ยบอกแล้วส่ง engineer วิ่งเข้าไป
เดี๋ยว
เอาไอ้ไอ้เป็น engineer ใช่ไหม
engineering ตัวเดียวอยู่ไอ้เหี้ย ทั้งเกมมึงอะตัวเดียวอยู่
เอาเอาเอ้ยลาพิษลาพิษ
โอ้โหโอ้จุด จุดจุดเฮ้ยขอขอขออย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
เจมส์
จืดโอ้โหเข้าใจอารมณ์แบบคนแบบเหมือนขี่รถอะซิ่งซิ่งแล้วเบรกอะ
เจมส์
อ๋อ
อย่ามาขุด
เจมส์เหล็ก เหล็กไม่เอาอะ
เฮ้ยผมขุดไม่ได้ว่ะเอา เอ ไอ แม่งลื่นอีกแล้วสนับสนุนให้เด็กไทยเป็นเด็กเทพทูเยอะๆนะฮะแม่งเซิร์ฟจะได้ลื่นสักที
ไอ
เสียง
เนี่ยครับ
ทีพี
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อ๋อมีคนทีพีมาไม่เป็นไร
เออเรา
ใครวะ
นี่นี่ฐานฐานครับ
โอ้
ฐานครับ
ถอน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 
ทอนทอนทอน
กูจะกลายรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นมนุษย์อะไรสักอย่างครับ
เห็นว่าขาดแต่ฐาน เอาฐานแล้ว
มนุษย์พลังงานเฮ้ยเดี๋ยวนี้ถ่านแม่งพลังงานไฟฟ้าด้วยไม่รู้เหรอไม่เคยเรียนเหรอ ไฟฟ้าหมดโลกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ่านจะสำคัญมากนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอาเอาไปก็ดีครับ
ซึ่งเอไอ ก็ลื่นปื๊ดครับ
เอาความรู้เอาไอ้
ไม่นะครับผมก็ลื่น
ใช่เดี๋ยวต้องคราฟ
มัน
ลื่นแม่งหมดทุก
ไม่ก็ปกตินะครับเน็ตคุณเป็นไร
ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยวันพ่อวันพ่ออย่าเล่นพ่อเล่นแม่ได้
ครับ
บุญมาพ่อใครเยี่ยมไปเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูยังบอกหยกหยกว่าวันพ่ออย่าเล่นพ่อไอ้เหี้ย
บุญมาพ่อใครเยี่ยมไปเลย
วันวันนี้วันวันพ่ออะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
วันพ่อมันผ่านมาแล้วนะเฮ้ย
ทางนี้ต่อนี่
เออ
ไม่เจอถ่ายแล้วโอ้โห
ช่วงช่วงช่วง
เราเกิดมาคู่กันจริงๆเลยเว้ย
เฮ้ยเนมก็วันพ่อนี่ก็มึงก็ตั้งเวลาในเครื่องเป็นวันที่ห้าดิ
เออ
เอิ่ม
เนาะ
แล้วกูอัพทันวันพ่อไหมเนี่ย
ไม่ไม่
เอาพี่เน
วันพ่อ
ก็ช่วง
มทำอะไรข้าง
วันวัว
นี้ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลงาน
ล่างอ่ะ
เอาใครจอยโกดมาแล้วถ่ายรายการอยู่เว้ยมาไหม
วันพ่อเออ ฮัลโหลฮัลโหล โก ดโกดมึงเอาตังค์มาด้วยก็ดีนะ
พี่เนมทำอะไรข้างล่างพี่เนม
ฮะ กำลังสวีทกับฐานสองต่อสอง อ้าว อ้าวเจริญแล้วกูขุดแม่งก็แหลกอีกขุดไม่ได้ <laughs> อย่าออกยังออกลำบากเลยฮะ
นี่ที่ทางนี้ทางนี้
เน็ตทรูมีปัญหานะครับ
ฮะ
ใช่
กูใช้ สาม บี บี ครับ
สามบีบีก็สายเดียวกันนะครับนี่ที
ทีบอร์ดแบนอะ เฮ้ยถ่านอีกแล้วโอ้ยเหี้ย
โอที
โหมันจะอะไรไปไหนเนี่ยครับ
ที โอ ที นี่ครับลื่นสุด
เอาใครทำอะไรกูวะไอสัตว์อย่าให้รู้
Diamond ไม่ต้องหากันแล้วนะฮะ ผมเห็นคนใน ที เอส ว่ะ มีคนตั้งชื่อว่าบุญมานะฮะเอ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้โหตัวนี้ไอจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยพ่อไอ้
เออ
โอ้ยโห
ตังมึงเล่น พ่อไอ้ตังเล่น ที เอส เลย
เออว่ะพ่อแม่งชื่อว่าบุญมา
เพิ่งรู้อะ เฮ้ย พ่อสวัสดีครับ ดูไหมเนี่ย พ่อดังมากเลยในรายการผมอะ
ครับ
<laughs> เสียง Minecraft คลาสสิกดิ ไหน
ใครมีที่ขุดหินบ้างจะขุดเหล็กนะ
ผมมี ผมมี ผมมี
ครับเอาเลย
ขุดแล้วไม่คืนเลย
นี่
โอ้นี่ฐานอีก
นะฮะ
เนม
แล้วพี่ฐาน
เนม
ฐานอีกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งก็
เดินผ่านทำไม
ไม่
โอ้โหทาน
ทาน
เดี๋ยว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 
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ยทาน โอ้โห เราเกิดมาคู่กันจริงๆเลย โชคชะตานำพาเรา
พวก
นี่ตรงนี้
มาเจอกันนะครับไอ้เหี้ยนั่นเจออีกแล้ว
ตรงนี้กองหนึ่ง
โอ้โห แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอกใจแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปขุดเหล็กกัน
พวกคุณพวกพวกคุณนี่แม่งไม่ยอมเริ่มใหม่เหรอ
ฮะ ไม่ยอมเริ่มใหม่คืออะไรครับ
ก็ไม่ไม่ยอมเก็บของไงตั้งแต่ อี พีห้าสิบอ่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ของของ
เอ้า
เออแม่งเอา
แอดมิน
ก็แม่งเอาไอ้เนี่ย
คุณก็ใครใครจะเก็บไม่เก็บแล้วแต่ครับ แต่แต่ผมต้องเริ่มใหม่หมดด้วย เพื่อจะมี
ผมก็เริ่มหมดเนี่ย
จะต้องมีหลายๆ
อู้
อี พี ในการถ่ายทำนะ
อู้โอ้ baby is triple
Oh baby I'm a tripper ใครไม่ได้ดูเคาน์เตอร์กูไปดูซะนะฮะ
โอ้ย โอ้พี่นี่ตรงนี้เลยไปไหนล่ะ
ใครไม่ได้ดู เอ็ม แอล จี ไปดูนะ
เดี๋ยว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  กำลังหวานกับโชคชะตาที่นำพาเรามาเจอกัน
นี่มามาอันนี้
ไหนครับไอ
ว่าเรา
หลังหลัง
ไออยู่ไหน
จะ
บีไฮบีไฮ
หา
โอเค
กันจนเจอ ติดลิขสิทธิ์
นี่ครับ เฮ้ยตรงนั้นท้องโอ้
เออ
my god
โอ้ทาน โอ้ ไอ้เหี้ย ทั้ง อี พีวันนี้กูได้อะไรกลับบ้านบ้างเนี่ย
ใครเอาทองก่อน
ได้แต่อะไรก้อนดำๆมาเผาบ้านตัวเองอะครับ
เผาบ้านตัวเอง
เฮ้ยนี่ก็ฐาน
ฐานครับ ฐานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแถวนี้แม่ง
ตกลงนี่ฐานฐานอังคารายใช่ไหม
ฐานไปฉายตากบครับเฮียเกิดทันไหม
นี่ครับเหล็กครับนี่เหล็กครับ
เกิดทันไหม
ตำนานฐานไปฉายตากบนะเฮีย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไปถามพ่อน้องนะครับ
รับรองถามเลยพ่อรู้จักไหมเนี่ยถามไปฉายตากบได้ยินจากพี่เนม ดักแก่นะเฮีย
แล้ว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 พ่อก็ถามเนม
นี่
What
เหล็กเหล็ก
คือใคร
เหล็กนี่เหล็ก
โอ้โห เอ๊ะมีกิ๊กแล้วครับ ลาก่อนทาน
เฮ้ยพี่เดฟ
เราเจออะไรที่ดีกว่า ฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ แม่งกำลังขุดอย่างเมามันก้มลงไปแม่งเจอแอปเรนเจอร์ใหญ่เลย บรรยากาศชีวิต Survivor นะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
ดีฐานเอาไหม
อย่าง Minecraft เนี่ย ถ้าคุณเสกเนี่ย แม่งไม่หนุกแน่นอนนะฮะ แนะนำนะครับ
อู้อู้กูหนีไอ้เหี้ย
อ้าว อะ triple
อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มันยิ่งกว่าจิปเปิล
ซอมบี้ขี่หมู
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย ทำอะไรมืดเว้ย
เฮ้ยนี่มันตัว
เปิดไฟดิ
มืดเว้ยมื
อะไรอ่ะ
ด
เป็นซอมบี้ขี่หมูครับอุ้ยเออตาย
โอ้ ย
ไหนซอมบี้ขี่หมู กูไม่เห็นหมูสักตัวเลย
ฮะก็ขุดออกมาสิครับ
ดีไงพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไว้กำลังเจอฐานเอ้ยเก็บไว้ใกล้กู
นี่ไง
ไหนไหนไหน
นี่ไงคุณคุณเห็นในแชทเนี่ยคุณดูหลังหลัง
นี่ขึ้นมาขึ้นมาดิ
ไหน
นี่ไง
อ้า เอ้ยอยาอยาไอ้เหี้ยกูจะถ่ายรูปเออเอ้ยเอ้ยตีแล้วตายครับงั้นไม่ตีแล้วปล่อยมันไปฮะเดี๋ยวเราจะ
นี่นี่ทางนี้
เดี๋ยวขุดฐานก่อนเอ้ยมันแหลกอะตีไม่เข้าอะ
เหี้ย
อันนี้ไม่แหลกนะ
มันมีสะท้อนนะครับคุณมี
พี่แหลกว่ะ
มีศพมีสะท้อน
ใครเข้าออกเข้าออกครับ ที เอส
เออใครเข้าออกเข้าออก
ไอ้เหี้ยแม่งได้ยินนั่นแหละ
อ่าฆ่าพริกได้แล้วนะครับ
โกส โกสแอนดรอยเชียงใหม่
ไอ้เหี้ยกู
โกดแอนดรอยเชียงใหม่
Ghost Android at เชียงใหม่
อ๋อไม่เป็นไรครับโกด นาย นายยังอยู่ในรายการเรานะ
ตัวเขาเน็ตบ้านไม่ดีครับ
เอ๊ะทำไมมันตาย
ฮะ
อ้าว
What the fuck
อยู่นี่ว่ะ
โอ้เอาสองตัว
โอเคครับเราแก้ปัญหา
What What อู้เสียงอะไรเมื่อกี้
โอ้ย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 ตกใจ
<laughs> ก็เมื่อกี้เสียง <laughs> ที่กำลังขุดอยู่เรื่องแม่งรีบขุดเลย เฮ้ยถ่านอีกแล้วครับโอ้เฮียโชคชะตานำพาเรามาเจอกันนะ เรารักนายมากเลยฮะ
เนม เนมอย่าขุดกูดองมอนอยู่ในนั้น
ไหน
กูตายรัว
นี่ไง
โอ้โห ก็เชิญครับตามสบาย
อย่าไปโดนมันนะอย่าไปโดน
เฮ้ย
<laughs>
What the fuck is that
โอ้
กดแบ็คเข้าไปอยู่ที่เดิมไหมโอเคขุดฐานต่อเฮียไม่สนใจ
โอเค
อะไรวะไหนขอดูหน่อยดิหน้าตาเป็นไงใครบางอาจมาตีเรา เฮ้ยมันไม่ได้มันจะต้องเจ็บกว่าเราหลายเท่า นั่นไงเห็นตัวอย่างแล้วจาก
Like two
บี แอล ซี Studio
ดูในช่องแชทเดี๋ยว
เฮ้ยเอามันไอ้เหี้ยเอาล่ะ
โอ้
มานี่มามานี่
เอามันเอา
มานี่มา มานี่มานี่นะมานี่มานี่
เฮ้ยใครตีมันตายกูให้สิบบาท
มานี่มา
เฮ้ย
ไอเนี่ยมัน
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยกูมาเกิดเฮ้ยอ้าว
โอเค
ตัวอะไรเขียวๆอ้าว what อย่าอย่า อย่า
เอาคนไว้กูชีพ
เออ เฮ้ยแม่งเจอเหมืองใหม่แม่งเจอเหมืองใหม่เจอฐานอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียแม่ง อย่าไปยุ่งอะไรกับมันกูจะขังไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยกูขุดฐานละโอเคโชคดีครับทุกท่าน
โอเคโอเคโชคดีครับตีมอนให้สนุกนะครับ
ครับผม นะอ่าขุดฐานให้สนุกนะ <laughs> เราปล่อยมันไปฮะเฮ้ยแต่ถ้าตายแล้วมัน drop ของ rare นี่หว่าไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา
คิดไปคิดมา ในช่องแชท
ใจเย็นนะใจเย็น
ในในช่องแชทกูก็เห็นบี
ใจเย็นนะ
แอล ซี Studio ตายหลายรอบแล้วนะ
เอ อ
<laughs>
ไม่รู้ว่าเซมจะ
ใจเย็นนะใจเย็น
มีความพยายามแบบความเงียบในการ
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วไหน
ตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วไหน
ไอ้ข้าโอ้โห ไอ้กอนข้า
ไอ้สัตว์บวกู
ของก
ห้าอัน
ของกูเหี้ยเลย
ของกูไอสัตว์กูเป็นคนฆ่าไอ้เหี้ย
เออ
กูเป็นคนฆ่ากูเห็นมึงตายหลายรอบแล้ว
เนี่ยมีห้าอันอ่ะสอง
เอาให้ให้รางวัลเขาหน่อยครับปอบปอบไอตอบแทนความพยายามของเขาหน่อย
เดี๋ยวๆทำไมได้เยอะจังวะ
มัน drop มาห้าอันนะพี่
เฮ้ยเอามาแบ่งให้ผมอันหนึ่งดิ
แจกกันคนละอันเลยครับ
มามามา
อ่ะพี่เนม ไม่เป็นไร
อ่ะไอ
ฮะ
ตายไหนวะ
ไหนอะ
ไหน drop อะไรอ่ะหมวก
แจกกันคนละอัน
อุ้ยได้หมวกหมวกเพชรโอ้โหอย่างแรง
เพชรเหรอ
เฮ้ย
เลย
ได้มา
แจกกันคนละอันสิวะ
แรง
ได้มาจากการจมน้ำตายของเทพเทพฮอ
แจกกันคนละอันสิวะ
อ้าวเมื่อกี้คือเทพฮอใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยทองหือขุดทองไม่ได้
เดี๋ยวพอ ไหนไหน
เนี่ยตรงพี่อะตรงพี่อะ
อ้าว ตาย
อ้าวทำไมขุดแล้วมันหายออกมาแล้ว
มาเอาดิ ได้ได้อะไรเนี่ยมันเป็นหมวกการจมน้ำตายของเทพฮอนี่คือ
ลาพิส
<laughs> เมื่อกี้
พอกระดอก
ลุมลุมกันถมน้ำลายจนมัน
มาพี่มานี่นี่มานี่ทางนี้ นี่
<laughs> ตายแล้ว
ทางนี้ทางนี้ อ้าวไปใช้นี่
เฮ้ยเจอฐานอะ
อ่าเดินไปเรื่อยๆครับ <laughs> จะได้ทานทานเต็มตัวแล้ว
โอเคครับไม่ต้องห่วงครับเราไม่อดตายกันแน่นอนครับฐาน
ระวังตกนะฮะ
เฮ้ยแบ่งกันมันก็ดีอะไม่มี
อ้าว What the fuck is that? What the fuck is that? ใครทำอะไรก่อยใครทำอะไรก่อย
ไอ้เหี้ย
เอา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 เดินไม่ดูตามมาตามม้าตาเรือเลยเฮีย เฮ้ยเจอกาวกาเวล
ไฟ ไฟ โอ้ไฟ
โอ้ย ไฟไฟ
ไฟโอ
ไฟ
้
โอ้ไม่
โอ้กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เซม เซม
เป็นไรครับแล้วมึงยังมาดิ้นข้างกูทำไมเนี่ย
เตะเพราะว่าเหรอครับ
อืมโอเคครับ ครับ
โอเคครับกาเวลก็เอานะของในเมืองทุกอย่างนี่เป็นของตกแต่งล้วนๆเลย
คุณงั้นคุณก็ขุดเอาหมดเลยครับไงเป็นไง
เฮ้ยทำไมมันต่ำลงต่ำลง <laughs> อ๋อ
ระวังนะครับระวัง
นึกว่ากูคิดเออเดี๋ยวคุณเดี๋ยวกูก็ล่วงแบบเมื่อกี้
อ้าวอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในเหมืองครับ
อ้าวอยู่ในเมืองครับ
อืมอยู่บ้านครับ
อุ้ยเหล็กโอ้โหเนื้อคู่ใหม่ที่ถูกต้องเอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ใครเอา skill stun กู
เนื้อคู่ใหม่ที่ถูกต้อง
นะนะ
เห็นมูซาจมดินอ่ะ
อ้าว
นะช่างมันมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก ไอ้โกด
เอ็กโซสเกลตัน
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงมึงเหี้ยแบบนี้กูถามหน่อยแม่มึงด่าไหม
โอ้โหโกดไม่ลุยลาวาเลยว่ะดูดิ
แม่กูไม่อยู่บ้าน
เฮ้ย X X เอ้ยไม่ใช่ X Stone Red Stone ครับ
เอ็กซ์
เอ็กซเรย์
แม่แม่เนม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 
ฮะ
แม่แม่แม่ไม่อยู่บ้าน
อืมคนหอ
โอ้แล้วดู
What
มมากเหรอ
โกดดิไอ้ดูโกดดิมันเดินทะลุลาวาไปเลยดูดิ
เอา
โคตรโหดอะ
โกดมึงโปรอะ
มาเดี๋ยว
ใจเย็นๆอยากได้คีย์ใหม่เอ้ยอยากได้
ดูดูดูมัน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 
คีย์บอร์ดใหม่ก็บอกเราตรงๆไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้น
เอาเอาเอาพี่
อ้าวแหก
เอ่อเอ้ยผม fail อะครับเออนี่
อะไรครับ
ทำไมเหรอ
นี่ต้องเผาแปดก้อน เอ้าไม่เผาวะ
เอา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 เอไอลื่นปืด
อ้าวหาย
ไอ้ลืม
ใคร
เอไอ
ปืน
ลืมไป
หาย
ลื่นปืด
มาแล้วมาแล้ว
หาย
มาแล้ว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 
ไม่เหล็กกลัวหาย
ไอ้ใครเอาไปล่ะ
เอาไปครับเอาขึ้นไป
นั่นโอ้โหไอ้นี่แม่งรวยแล้วรวยแล้วยังกิ๊กอะโอ้โหคุณคิดดูดิโอ้โห
ไอ ไอ
แย่ชีวิตมีแต่เรื่องแย่
นี่เลยครับคนเรามันอย่างนี้
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเหล็กเป็นอัน
ไอ้เหี้ย
มึงลงกันเอง
นี้ได้ไหมครับ
ใครของ enchant วะ
เลยไอ้เหี้ยกูงอน
เฮ้ยดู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 
ดูของ
มึงลง
ของ enchant มาขุด
ฟังเสียงขุด ฟังเสียงขุดของไอ้โกดดูดูดู
พี่เปลี่ยนเปลี่ยน
ดูมันขุดดูมัน
มึงลง
เปลี่ยน
ขุดดูมันขุด
กันเองเลยนะเหี้ยกูงอนแล้วไอ้สัตว์กลับบ้านปลูกฟาร์มปลูกผักไอ้เหี้ย
จากเหล็กเป็นไอเดียไหม
เอาเลยครับ กลับบ้านไปเล่นว่าวอยู่ข้างบนรอเลยฮะเดี๋ยวผมจะดำเนินรายการต่อนะ
แม่งขุดอยู่ดีๆมึงเอาของ enchant มา อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เสพไปแล้ว
เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็นะฮะ ได้เหล็กมาแล้วนะฮะ
ก็ตามนั้น
สองชิ้นนะฮะ
ไอเปลี่ยนเหล็กเป็นทองเลยนะ
อ้าว เฮ้ยขออีกก้อนดิจะทำ pickaxe อะ <laughs> เอามาให้สองก้อนเอามาทำหยาบไปไอ้ทำดาบไปแยงตูดเลยครับ <laughs> เฮ้ยผมขอเหล็กอีกก้อนนี้
เฮ้ยมีเพชรใช้แล้วมีเพชรเฮ้ยเมม
เอาไปเลยเอาไปเลยครับ
อุ้ยอุ้ย
มี
แต่ในนั้นหมดแล้ว
เจอเพชรเจอเพชร
มีเพชรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาจะมา
เฮ้ย เพชรเฮ้ยเพชรเพชรโอ้โห
ว้าว
<laughs>
ผลของผลของการรีบขุดนะครับ
ความโลภทำให้คุณชิบหายได้นะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายแล้วแม่งถึก
เฮ้ย
อ้าว โอ้โหไอ้เหี้ยมึงก็ช่วยเพื่อนจังเลย
บ๊ายบายครับ
นะโอเคครับสำหรับผมเอ้ยเอ้ยโอเคครับผมเออแม่งลิ้นพันกัน
เราจะคิดถึงคุณ
สำหรับ อี พี นี้นะก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับไว้เจอใน
เนี่ยพี่เหล็กอยู่ข้างใน
อี พี หน้าครับผมไปแล้ว
ครับ
สามสองหนึ่ง
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเด็ก
เสียงเซมตาย
City shining bright.